เดี๋ยววันนี้มาดู สวิตช์ กระจก ไฟฟ้ารถยนต์นะครับ อันนี้เป็น main switch ตัวบอร์ด center ตรงข้างคนขับนะครับ ลูกค้าแจ้งว่า กดได้บ้างไม่ได้บ้างและ สุดท้ายก็กดไม่ได้เลยนะครับ นี่จะเปิดให้ดูนะครับว่า ก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากแบตเตอรี่อ่อนรถที่ไม่ค่อยได้ขับนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งาน แบตเตอรี่อ่อนแล้วก็ แอมป์เหลือน้อยโวลต์เหลือน้อยแล้วก็กระแสเหลือน้อยอย่างเงี้ยก็จะ กดไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวมาดู ใต้เนี่ยนะครับเนี่ย นี่ครับก็ เพราะว่าเวลาไฟอ่อนแล้วมันก็จะ spark นะครับ เห็นไหมครับ จุดนี้ นี่ไหม้เลยนะครับ spark แล้ว ก็จะทำให้ไหม้แล้วก็เกิดรอยไหม้ตรงนี้ สองอันเลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับนี่ครับ ดำ คราวนี้ก็ทำให้เกิดรอยไหม้แล้วก็ การอาร์คขึ้น ทำให้ เวลาแตะ กระแส ไม่วิ่งนะครับไฟไม่วิ่ง แรงดันและกระแสวิ่งผ่านตรงรอยอาร์คไม่ได้ ก็จะทำให้กดไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็ทำหน้าคอนแทคใหม่นะครับ แล้วก็แนะนำลูกค้าให้ใช้แบตเตอรี่ที่ ไฟแรงขึ้นนะครับ กระแสแรงขึ้นหมายถึงอย่าง รถเก๋งที่เคยใช้ 40 แอมป์ บางทีไปเปลี่ยนบางทีก็เปลี่ยนให้ลูกค้าแบบ ง่ายๆเกินไปนะครับก็ใช้ 40 แอมป์ 30 แอมป์ จริงๆควรใช้สัก 50-60 แอมป์นะครับจริงๆกระแสที่มันไม่โดดมากมันก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่า อุปกรณ์พวกนี้มันมี อย่างไดโอดซีเนอร์ไดโอดอะไรต่างๆที่กันกระแสไม่ให้ มาแรงเกินไปทำให้อุปกรณ์ตัวอื่นเสียอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าแต่ว่าถ้ากระโดดไปใช้ใหญ่มากเกินไปมันก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ